ประกาศด่วนล่าสุดนะครับฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่องเปิดเส้นทางพายุลูกใหม่กระทบไทยหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาพบกับฝนฟ้าพายุ Channel กันอีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยหลายพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัยจังหวัดแพร่ลำพูนรวมถึงพื้นที่ภาคกลางนะครับซึ่งพี่น้องอยู่จังหวัดไหนการเกิดฝนเป็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ แต่ล่าสุดนะครับอากาศไทยก็ยังคงแปรปรวนเพราะว่ามีการก่อตัวของพายุในพื้นที่ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งจากโมเดลล่าสุดนะครับเราก็จะพบการก่อตัวของพายุในพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งพายุลูกนี้นะครับมีชื่อว่าฟงวองหมายถึงนกฟีนิกซ์นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในสถานะพายุไต้ฝุ่นโดยคาดว่าจะเคลื่อนตัวถล่มฟิลิปปินส์ในวันที่ เก้า และ สิบ พฤศจิกายนในสถานะพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นหลังจากนั้นตัวของพายุก็จะลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนในสถานะพายุไต้ฝุ่นมีความเร็วลม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยในวันที่ สิบสอง นะครับก็จะประชิดบริเวณพื้นที่ไต้หวันในวันที่ สิบสอง ตอนเช้า หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ไต้หวันในวันที่ สิบสอง ตั้งแต่ตอนบ่ายไปจนถึงตอนค่ำซึ่งมันจะส่งผลให้ไทยเราเนี่ยมีลมฝ่ายใต้และลมตะวันตกนะครับปกคลุมเพราะตัวของพายุจะดึงลมตะวันตกนะครับผ่านไทยเราแล้วไปเลี้ยงตัวของพายุเอง แล้วขอบด้านบนของพายุก็จะดึงลมตะวันออกลงมาปกคลุมไทย ซึ่งไทยเราจะมีทั้งลมฝ่ายใต้ ลมตะวันตกและลมตะวันออกปกคลุมในช่วงวันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ทำให้มีโอกาสนะครับมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องประมาณ ยี่สิบ จังหวัด แต่ข่าวดีนะครับก็คือการตกของฝนก็จะตกไม่หนักมากนะครับอาจจะส่งผลต่อสุขภาพกับทุกท่านได้เพราะอากาศแปรปรวนมีทั้งร้อนมีทั้งหนาวมีทั้งฝนตกนะครับในช่วงวันที่ สิบ จนถึง สิบสาม พฤศจิกายน ซึ่งมาติดตามแนวโน้มการตกของฝนกันต่อนะครับฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ แปด จนถึง เก้า พฤศจิกายนตอนสายๆไปจนถึงตอนสายวันพรุ่งนี้ครับ เราจะเห็นนะครับว่าในพื้นที่อีสานการเกิดฝนลดลง ส่วนพื้นที่ภาคกลางก็ยังมีฝนตกอยู่แต่ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับบริเวณภาคใต้ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันปริมาณฝนก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกในวันนี้การเกิดฝนก็อยู่ในเกณฑ์ไม่หนัก แต่ฝนหนักต้องระวังครับก็คือพื้นที่ภาคเหนือทุกจังหวัดอาจจะมีฝนตกหนักในวันนี้และวันพรุ่งนี้จากอิทธิพลของตัวของพายุที่สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับโดยในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับพื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนตกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับส่วนพื้นที่อีสานฝนตกลดลงเหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพื้นที่ภาคกลางถึงแม้ตัวของพายุนะครับเริ่มออกห่างจากภาคกลางแต่ฝนก็ยังอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก มีฝนตกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับในวันนี้มีฝนตกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งจากโมเดลของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ให้แนวโน้มการตกของฝนเป็นดังนี้จากค่า derivative นะครับของญี่ปุ่นบอกว่าพื้นที่ไทยตอนบนเป็นสีแดงเป็นส่วนใหญ่นั่นแปลว่าอัตราการลอยตัวของอากาศนะครับค่อนข้างสูงสำหรับบริเวณภาคใต้อัตราการลอยตัวของอากาศก็ถือว่าสูงนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนั่นแปลว่าเรายังคงต้องระวังต่อนะครับในวันที่แปดจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้ ซึ่งหลังจากที่ตัวของพายุสลายตัวและอ่อนกำลังลงไปนะครับการตกของฝนไทยเรามันก็มีตกได้บ้างแต่การกระจายตัวแบบตกปูพรมทั้งจังหวัดตกทั้งภาคเนี่ยอาจจะลดลงนะครับเพราะว่าตัวของเมื่อเขาอยู่บนแผ่นดินการพัฒนาตัวของเขาก็จะอ่อนลงเพราะว่าจะเจอกับอุปสรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ภูเขาต่างๆทำให้เขาพัฒนาตัวไม่ดี ซึ่งสรุปนะครับพายุฟงวองจะไม่เคลื่อนตัวเข้าไทยแต่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไต้หวันในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายนแต่ผลกระทบก็อาจจะสร้างความปั่นป่วนให้กับลักษณะอากาศไทยมีทั้งร้อนทั้งฝนและอากาศเย็นจากการที่มวลอากาศเย็นลงมาเพราะตัวของพายุนั่นแหละครับดึงมวลอากาศเย็นลงมาทำให้ไทยเราอากาศแปรปรวน สำหรับบริเวณภาคใต้ในช่วงนี้การเกิดฝนนะครับก็ถือว่าไม่อันตรายมากตกตามปกติในช่วงบ่ายจนถึงตอนค่ำซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็มีฝนตกสลับหยุดก็คือตกแล้วสักพักแดดออกแล้วตกใหม่ประมาณนั้นก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยครับ สวัสดีครับ